Hi 안녕 พบกับyamyeol official แล้วนะคะ ก็คือ โอ้โห ตายละ หัวฟูไม่ไหว เซรั่มไบเบิลต้องเข้าแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องเซ็น ก็คือ เราจะมา unbox Xblush กันนะคะ XBlush Magazine แต่ ได้มาแล้ว ก่อนจะไปก็คือแบบ เปิดหน้า YouTube ก็มาเจอเลยก็ฟังสักหน่อย โดนลิขสิทธิ์ คลิปที่แล้วโดนลิขสิทธิ์ คลิปนี้ก็อาจจะโดนบ้างแต่ว่าเถอะ ไม่ได้สมัครแบบวันนั้นด้วยนะ ไม่ได้สมัครแบบพรีเมียม ฟังโฆษณากันไปก่อน Yeah. แล้วก็ จะมา อะไรนะ เดี๋ยวขอดูบ้านเบรกก่อน วันนี้พี่วิว เมื่อวานหรือวันนี้ปะจำไม่ได้ละ อ๋อ เมื่อวานพี่วิวเขาไป ทำบุญแล้ว ก็คือแบบ happy มีความสุขกันทุกคน ไปเลย ความรักจะไม่รู้เรื่องใคร ดูจากกันทุกอย่างไปก็มันตรง ร้องยังไม่ถูกเลยจริง ได้ยังไง You care you have down and I count on you Me and me I got you Baby you see. ทุกทานการให้ของทุกคนมีค่ามากในการบูรณะซ่อมแซมวัดแห่งนี้ ชาวบ้านต่างเดินทางมาร่วมเป็นพยานในการทำบุญ ผมต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถพาทุกคนมาร่วมบุญทำบุญได้ อุ้ยชอบประโยคนี้มาก ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน สำนวนไทยที่ว่าได้เจอกันอีกผมหวังว่าเราจะเป็นเช่นนั้นขอให้ในสิ่ง ที่ทำผ่านย้อนกลับมาหาทุกคนนะครับ เช่นกันนะครับ ขอบคุณแหละ ขอบคุณจริงๆคนมีความสุข เป็นมาต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ ไอ้เต้าอย่างเงี้ย You money crazy You are my honey โอ้โห สว่าง สว่างจัดเลยอะ When I count on you on me เอ้ยไอ้เต้าไอ้อ้วน พี่บิวอ้วนขึ้นจริงๆนะ I will love, will love, will love ขอบคุณพี่บีค่ะที่ให้ดูแบบให้ดูดูสิ โอ้ยบังน่ารักมากไอ้อ้วนไอ้เต้าดูดิ โอ้ยปังน่ารักมากเลย เขาแซวเรื่องสองนิ้วน้องอะ I will never เอ้า น่ารัก เบียร์ลา แต่เราว่าแม่น่าจะผอมลงเหมือนกันหรือว่าแม่เขา มามีพี่บิวผอมลงปะ ครอบครัวพี่บิวน่ารักเนาะ เขาดูกันแบบจำมั่มกันทุกคนจริงๆ อันหนูเป็นหลานอีกคนได้ไหมคะแม่ อยากได้เสื้อและอยากเป็นผู้โชคดีด้วย ต้องฟังอีกรอบนะคะ อันเบนเขาก็แจ้งรายละเอียดว่าเงินบริจาคอ่ะ1,122,175 บาทจุด04 สตางค์ แล้วก็เอาไปทำ giveaway ค่าเสื้อโปสการ์ดและอุปกรณ์ค่าส่งประมาณ 322,175 บาท แล้วก็มีหักยอดคงเหลือก็เลยนำไปให้พี่บิวประมาณ 800,000 800,000ถ้วนแล้วก็04 สตางค์ แล้วก็ถวายให้วัดก็คือ50,000 ถวายสิ่งของต่างๆก็คือ 55,470 บาท แล้วก็หักถวายคงเหลือก็คือ 744,530 บาท 04 สตางค์แล้วก็พี่บิวโอนเพิ่มให้กับวัดอีก 100,000 บาท ก็เป็นเงิน900,000อะไรอย่างเงี้ยช่างเถอะ เขาแจ้งรายละเอียดแบบ ทำบุญ รายละเอียดยิบไม่ต้องมีข้อครหาอะไรทั้งนั้น โอเค happy เห็นน่าจะอ้วนแล้วพี่บิวอย่างเงี้ยพี่บิวพี่จาก รูปเป็นพี่จากตลอดแต่ตัวจริงก็เป็นบะบิว เยหมวยของหมีอย่างเงี้ย พี่จากหายไปไหนพี่จากหายไปไหน โอเค อันนี้ของเราแล้วก็อันนี้ของพี่ที่รู้จัก โอ้โหบึ้มบึ้มสองกล่องใหญ่มาก แต่ของ เราดูแล้วเลขแทรกอะของเราอะ มันอยู่ที่ลำดับ เรากำลังเรียงอยู่ว่ากล่องไหนของเราที่เราสั่งรอบแรกเพราะว่าเราสั่งสองรอบมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว Me on me ไปให้สุดทางฝัน โอ้ไม่ดูแล้วเน็ตไม่ดี โอเค เราจะมา unbox เลยเพราะว่าของเรามันอยู่ที่264 65นี่แหละ แล้วก็ของพี่เขาอ่ะมันอยู่ที่272แต่ว่านี่มัน271เราสั่งสองรอบ อันนี้ก็ต้องเป็นของพี่เขา แต่ว่ากล่องพี่เขาอ่ะมันเป็นรูตรงนี้เราไม่แน่ใจนะ เราไม่ได้ทำนะ เป็นพยานนะ คุณมาดูคลิปเราคุณต้องเราไม่ได้แกล้งคุณนะ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะ แต่ว่ามันมีในทวิตเตอร์บางคนแบบกล่องยับมาก อันนี้คือแบบรอดมานิดนึง อันนี้เดี๋ยวไปให้พี่เขาพรุ่งนี้ ก็คือคนนี้แหละ เขาสั่งไม่เป็นใช่ปะ เขาก็เลยฝากเรา แล้วเขาเป็นคนแบบ เราอยากเป็นคนเริ่มต้นขอบคุณพี่เขาอยู่นะ เป็นเริ่มต้นที่ทำให้รู้จักพี่บิวกับไบเบิล ก็เพราะว่า เขาบอกว่าเขาดูคินพอสอะไรอย่างเงี้ย คือรู้จักพร้อมกันเว้ย มันมาพร้อมกันช่วงนั้นมันเป็น ปี65เว้ย เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นข่าวพี่คิด อุยฟาน ที่หนึ่งของเราก็คืออดีตสมาชิก ของเราแล้วเราก็แบบไอ พี่คิดอะเราก็เลยตามข่าวพี่คิด แต่เราเห็นว่าแฮชแท็กมันขึ้นทุก EP เลยคินพอสอะแล้วก็ teaser มันครบ2 ล้านป่ะ แล้วมันก็เลยเป็นไวรัล เราก็เลยแบบ ไหน ขอขิงมาใช่ไหมแบบรู้จักก็ดูเหมือนกัน ช่วงนั้นตกงานก็เลยนอนดู ก็เลยแบบขอขิงหน่อย ว่างใช่ไหม เราก็เลยแบบไปติดตาม Be On Cloud ก็เลยเห็นตารางงานของไบเบิลกับพี่บิว มันมีงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าว งานแรกที่เราไปเลย ตามติดแบบขอขิง แฮชแท็กนิวเซนลาด X ไบเบิลบิววันที่ 25 พฤศจิกา เราจำได้เลย งานแรกที่เราเจอแล้วเราก็แบบ วิดีโอคอลแบบอวดฉันอยู่ตรงนี้นะอย่างเงี้ย แล้วจะพักเหมือนไปรับสายนี่แหละมั้งตอนเขารวมพล แล้วเราก็แบบ ตอนแรกอะเราเห็นแบบว่าเขาบอกว่ามาประตู B2S เราก็เลยแบบทำไมฉันไม่ลงช่วงนั้นทำไมฉันไม่ลง ลงไปก็คืออาจจะได้รูปแบบใกล้ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบ วาสนามาแค่นั้นก็เลยเหมือนออกไปรับสายพี่เขาแหละเขาก็เลยได้ถ่ายคลิปมาก็คือแบบไม่เห็นที่เราเคยบ่นไปเราก็เห็นแต่โทรศัพท์ <laughs> เห็นแต่หลังโทรศัพท์อันเนี้ย แล้วก็งานที่สองที่เราไปหาพี่บิวก็คืองานบิวเอ็กลังโคมวันที่3 ธันวาเราจำได้เลยงานลานพักแล้วก็นั่นแหละอันนั้นแหละพี่บิวตกเราตกแบบน่ารักมาก ตกเราแบบสุดยอดมาก อาจจะเปิดแล้วนะคะบิวจักรพันธ์ภูผา บิวแฟมิลี่ FC เอ็กบัตไปค่ะ I be love, be love, be love, be โอ้โห โอ้โปสเตอร์เป็นแบบนี้เหรอเนี่ยกระบอก เอ้ยก็ไม่ได้แย่นะซีนมาก็ไม่ได้แย่นะ
จุ่ม
You are my honey โอ้เห็นปะ ออนบังหน่อยนะคะ จะนอนแล้วไง Do you see? แต่ตัวไว้ก่อน อันยอง ฮัลโหล น่ารักน่ารักนุ่มนิ่มนะ ได้ไหม ฉันยอมได้ทุกอย่างขอแค่เธอไม่ต้องไป Love you never I'll be your love, be your love, be your love. I'll be your love, be your love, be your love. แกะโปสเตอร์ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหแน่นปักเลยอะ อ้าว ก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ เฮ้ยแก อ้าวพี่จัก พี่จักของแยมรูปแรกเลย ฟังวนไปค่ะ โอ้โหพี่จัก ไปค่ะ โอ้ย ยายหมวยของหมี อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้มีดู ยายหมวยยายหมวยน่ารักมาก มันน่ารักอะไรขนาดนี้ครับ อุ้ย อันนี้ยายหมวยมากเลยมี น่ารักโอ้โหยับยับลูกใหญ่พุ่งยับ น่ารักอ่ะพี่มิวน่ารักมากเลย คนอะไรมันน่ารักขนาดนี้ครับ ไปค่ะ น่าจะรูปเหมือนกันป่ะข้างในแกะพร้อมกันเลยแล้วกัน ก็นิตยสารแหละอุ้ยติดลิ้นแล้วป่ะ น่าจะติดลิ้นแล้วป่ะ อุ้ยพี่บิว โอ้โหโอ้โหโอ้โห แกมันดีมาก โอ้โหพี่จักรครับพี่จักรอะครับ อือหือ โอ้โหรูปแบบจุกๆอ่ะ อุ้ย อุ้ยมีดูมี โอ้โหโอ้โหครับโอ้โหครับ อ้าวน่ารักจังเลยอันนี้นะ อันนี้มันมาลูโก้เลย ทำไมมันเหลือตัวแค่นี้ล่ะพี่จักร เฮ้ยรูปเดียวกันนะเฮ้ยข้างบนกับข้างล่างเออรูปนี้เลย โหขาสวยมาก โหต้องแปลภาษานะในบทสัมภาษณ์อ่ะ อ่านไม่ออก อุ้ยน่ารักมากเลย I be love, be love, be love เธอยินไหม ฉันยอมได้ทุกอย่างขอแค่เธอไม่สบาย โหจีช็อค ฟอร์เฮอร์ตี้ครับ อีกอันหนึ่งจะได้ดูว่าข้างในมันเหมือนกันหรือเปล่า น่ารักเนาะ โอเค เดี๋ยวเปิดเทียบ เป๊ะข้างในเหมือนกันครับ ใช่ไหมเหมือนกันดิ วุ้ยเบาๆได้เบาเบาได้เบาเหมือนกันเป๊ะ โอเค อุ้ยมีดูดิ โอเคเหมือนกัน
แอลกอฮอล์และสเปรย์ทำวงแขนคล้ำ
แต่ดำ
Nivea Pearl and Beauty ไม่แอลกอฮอล์พร้อมสารสกัดไข่มุกวงแขนเนียนใส
เอามาแกะการ์ดกัน อุ้ยพี่บิวว่ะ
Pearl and Beauty ไม่ทำให้คล้ำเสีย เนียนใสดุจไข่มุกต้อง Nivea Pearl and Beauty
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยน่ารัก
อร่อยที่สุด
น่ารักมากเลยโอ้ย ไปแล้ว น่ารัก โอ้ยเค้กน่ารักอุ้ยดูน่ารักมากเลย <laughs> ยิ้มยิ้มทีก็สดใสเลยโอ้ย โอ้ยรูปนี้แบบ อุ้ยน่ารักมากเลย นี่ นี่พี่จักรของเราพี่จักร จินเจียงเฉิงโอ้โหยายมวย คุณแมวกัดของเรานะคะ เอาไว้น่ารักมากน่ารักมากโอ้โห มีดู โอ้ยเหรอรักเลย2 4 6 8 10 12 14 16ครบค่ะ16โอ้ยน่ารักมาก โอเค โอ้เราชอบรูปนี้เราชอบรูปนี้เราชอบรูปนี้มาก ไอ้รูปนี้ก็น่ารักเอาจริงมันไม่มีพี่จักรให้หนูเลย <laughs> ไอ้หมวยแหละ น่ารักจังเลย เราพูดคำว่าน่ารักเกลียนแล้วเนี่ย แต่รูปนี้น่ารักมากเลยรูปนี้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  โอเค น่ารักนะใจอะไรอย่างงี้ โอเค เออคนบ้าอะไรมีโทรศัพท์3-4เครื่อง ตืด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  นั่นน่ะ เบิร์นก็ลง story แบบรัวๆเลยงานบุ๊บบ้ามบุ๊บบ้าม เออเดี๋ยวนี้เราเริ่มแบบกลับมา cap ได้เหมือนเดิมนะที่แบบพี่บิวกับไบเบิลชอบลง story พร้อมกันแล้วมันคู่กันอะ คิดถึง moment เก่าๆมากเลยเนาะ อันนี้พี่บิวไม่มาอัพ IG อะไรหรอคิดถึงเนาะ อันนี้ไม่มีเลยมีแต่ไบเบิลของเรานั่นเอง โฆษณาตัวใหม่คาริว่าของไบเบิลครับ น่ารักมากเลยเนาะ โอเค มาประมาณนี้ แล้วเราก็รอ เอ๊ะฉันไม่ได้ปักหมุดนะ กดผิดแน่เลย โอเค เดี๋ยวรอ นิตยสารอีกเล่มหนึ่งก็คือเหมือนเตอร์หนิงอ่ะกำลังส่งมาที่ไทย แล้วก็บ้านเบรกเขาอัปเดตเนาะเราก็เลยไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน บางทีก็แบบรอของจากจีนบางทีก็แบบการส่ง กดส่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนจะได้เตอร์หนิงก่อนสตารี่ น่าจะใช่ เตอร์หนิงน่าจะมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา unbox อีกรอบนึงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ unbox เหมือนแบบอันนี้นะ เพราะว่า อันนั้นของหมามีไม่ใช่ของเรา อันนี้ของเรา ของเราเราเปิดได้หมดแหละ ของหมามีเราเกรงใจมีแบบ มีเขาบอกเขากลัวของเขาหนังสือมียับ เราก็เลยแบบจริง เราเปิดเป็นคนแบบซุ่มซ่ามอ่ะ กลัวของมียับเหมือนกัน แต่เราก็รักหนังสือเหมือนกัน แต่ก็ แต่ยับซุ่มซ่ามอ่ะมียับก็ไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่เบาได้เบาลูกอะไรอย่างงี้ แต่การ์ดเขาดีมากเลยอะ เก็บสะสมได้ดีมาก ขาวๆใสๆน่ารักจุ๊บจิ๋ม เดี๋ยววะ <laughs> การทำเนาะแยมเนาะ โอเค เรามันก็แววกูรู โอ้นี่โซนจริงๆนะอันนี้โซนจริงๆนะ ไปถ่ายที่ตึกเอ็มไพร์ก็คือแบบ ถ่ายยังไงก็ไม่ได้ฉากเปิดเสื้อ ไม่ทันจริงๆตั้งกล้องไม่ทันจริงๆเราได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ดู เราสู้มากนะฝนตกแค่ไหนเราไม่หวั่นเราก็ไปถ่ายคลิปให้ได้บอกเลย เพื่อพี่วิวเราทำได้ ก็คือตอนนี้ก็แบบ อ่ะ จ้ะใบนัดหมอ โอเค พาสปอร์ตพร้อม บัตรคอนพร้อม แต่ค่าตั๋วไม่พร้อม เฮ้ย16ชี้ชะตาจริงๆแล้วนะรอบหนึ่งก็คือวันที่1มันไม่ได้แล้ว เฮ้ย วันที่16นี้ชี้ชะตา3ตัวตรง ให้ดูแป๊บนึงเยี่ยมมาก ชี้ชะตาจริงๆเลยนะพี่บิวว่าน้องจะได้ไป เดินทางไปหาไหม <sighs> Cambodia Fan Con ค่ะ ก็คือแบบใกล้แล้วพี่บิวก็คือแบบวันที่16นี้ก็คือพี่บิวก็ไปที่มาเก๊าแล้ว16มาเก๊า แล้วก็22ที่กวางโจว30ที่ Cambodia โอเค เก่งมากครับพี่บิว พักผ่อนนะ ซ้อมเยอะอะพักผ่อน โอเค มาประมาณนี้ อู้น้องๆเดี๋ยวเราเอาไปส่งต่อให้เขาค่ะ ความขิงอยากขิงเขาล้วนๆจนทำให้เราเข้าวงการ เราชนะนะ เราไปทุกอย่างนะ เราขิงเขาจนแบบเขาบอกพอเถอะไปบ่อยแล้วพอเถอะอย่างเงี้ย <laughs> จนพี่บอกพอเถอะ เราไง ใครบอกให้โดนตกล่ะ ความน่ารักของพี่น้องมนุษย์ โดนตกเขาเต็มประตู ก็คือแบบ รู้หมด ตั้งแต่นั้นมาก็คือแบบรู้หมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็คือแบบ แล้วก็แบบมีดราม่า ซึ่งแบบงงนะ ก็คือคุณไม่ชอบ คุณไม่ปลื้ม คุณไม่ได้ถูกใจเขาแล้ว คุณรู้ทุกอย่างเลย บางทีรู้ก่อนเราอีก เรายังไม่รู้เลย ไม่ชอบก็บล็อก เป็นอะไรมากหรือเปล่า ไม่ชอบก็บล็อกก็ปิด เกลียดมากนะก็กดรายงานไป อะไรเงี้ย รำคาญ คือแบบไม่ชอบก็ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกันเนาะ งง ไม่ชอบก็ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องแบบติดตามเขา แบบรู้ทุกอย่างนะ ดีไม่ดีฟังเพลงจบ อ่ะ เพิ่มยอดวิวให้ไปอีก ตอนนี้ยอดวิวพี่บิวประมาณ 50,000 แล้ว 58,000 ตบมือค่ะ ขอให้แสนวิวเร็วๆนะคะ เหมือนเพลง ยิ้มของเธอ <laughs> ตามรอยที่แท้ทรู นั่นกับเพื่อนจะไปตามรอยพี่บิว ที่วัดอรุณ แล้วก็ ศาลหลักเมือง ที่สนามหลวง ใกล้ๆสนามหลวง เราเคยไปกับน้าแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็แบบขอไป ตามรอยชายหน่อยนะ โอเค มาวันนี้ บายบาย น่ารักจังเลยครับ อะไรที่เสียไปก็ เสียแล้วเสียเลย อดีตแก้ไขไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นคนใหม่เกิดใหม่ ดีใจกับพวกเรา รักพวกเราให้มากๆนะ สิ้นปี หนูย้ำอีกรอบหนึ่ง หนูขอร้องเลยพี่บิว สิ้นปีมันต้องได้แล้วนะ คนไทยอ่ะ โอ้ย ขอ หนูขอ เดือนขอ หนูขอ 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 แต่ตอนนี้เดือน9แล้วใช่ป่ะ อีก3เดือนเท่านั้น พี่จะ ไปเวียดนามไปไหนก็ได้ แต่ว่าสิ้นปีพี่ต้องอยู่ที่ไทย หนูขอร้องแรงงานเขาดาว ปีที่แล้วมันพลาดแล้วก็คือแบบอีกนิดเดียวมันจะไปอยู่ในงานแล้วมันอยู่หน้างานอีกนิดเดียวมันจะเข้าไปในงานแล้วมันจะเป็น moment ที่โมเมนต์ใจเยหมวยเต้น แต่ก็ไม่ได้วาสนาไม่ถึง รอบนี้ต้องได้แล้วนะน้องขอร้องแหละ นะคะ โอเค ขอให้ได้เป็น ผู้โชคดีในการร่วมทำบุญแล้วกันนะคะ รางวัลพิเศษจากพี่บิว ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบนึงแล้วกันเขาประกาศวันที่11บ้านเบสบ้านเฟมบอกว่าประกาศวันที่11เนาะ ส่งผู้โชคดีโอเคตอนนี้ก็รอเสื้อร่วมทำบุญแหละเราสั่งสีดำไปเพราะเราชอบสีดำ เราใส่สีขาวแล้วมันอ้วน ใส่อะไรก็อ้วนอ่ะเอาจริงงง แล้วมัน แต่เราสีดำมันดูแบบเรามั่นใจกว่าสีขาวไง โอเคขอตัวไปนอนฝันดีแล้ว แต่ก็เมื่อคืนฝันดีมากเลยอะ ฝันว่าได้ชนมือกับพี่ชาญหย่อน ได้จับมือได้ถ่ายคลิปอวดอะไรเงี้ยแบบติดคอมพิวอะไรเงี้ย มันเป็นแบบตื่นมามันยังมีความสุขอยู่เลยอะ เฮ้ยกับพี่บิวเนี่ยอยากให้ทัดอีกรอบอยากแก้ตัวจากรอบที่แล้วคอนอะคือแบบยังเสียใจถึงวันนี้ไม่ได้พูด แต่จะไปแก้ตัวไกลเนาะ กัมพูชาเลยนะ ถ้าวาสนาเรามันถึงเนาะพี่บิววาสนาน้องได้ไปต่างประเทศน้องก็คงจะแบบ ได้ไปแหละแต่ถ้าไม่ได้ไปก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวมา16ชี้ชะตาอีกรอบนึง โอเค bye bye ไปขอตัวไปนอนนะครับ Good night นะคะทุกคน bye bye